สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ งวดที่แล้วผลออกเก้า สอง สาม เก้านะครับสอง สาม เก้า เก้า สองเลขชุดสี่ตัว สอง สาม เก้าบนนะครับเก้า สองล่างเด่นงวดนี้ศูนย์ ห้านะครับอขอดึงศูนย์ เอาศูนย์ไว้หลักร้อยนะครับศูนย์หลักร้อย คงที่นะครับศูนย์ ห้า หก เก้าเนาะ สบสิบบนนะครับสอง สี่มากับเอ้ยขอโทษครับสอง เจ็ดนะครับมากับ หนึ่ง สาม สี่ จัดสอง เจ็ดนะครับสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่นะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ร้อยใส่ศูนย์ นะครับ ก็ ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่งครับศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ เอ่อแอดมินคนหลักหน่วยที่เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นจะดึงเด่นเน้นไปที่เจ็ดเนาะเน้นเจ็ดเพราะฉะนั้นมีคู่เจ็ดอะไรบ้าง ศูนย์ สอง เจ็ดครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด เน้นไปตรงนี้ชุดเดียวเน้นไปที่ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับข้างล่างไอ้ข้างบนนะครับส่วนข้างล่างนะครับแอดมิน ได้เด่นสี่ครับล่างสี่ ก็จัดไป สี่ ศูนย์ครับ ชุดเดียวสี่ ศูนย์ สอง เจ็ดที่เหลือใส่ไปใครชอบอะไรนะครับแอดมินชอบ แบบนี้นะครับตามสูตรตามหลัก ก็จัดแบบนี้ นะครับเน้นเจ็ดนะครับหลักร้อยใส่ศูนย์นะหลักสิบ หลักสิบที่จริงนะครับสอง หนึ่ง เจ็ดนะเออ ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมครับ